ตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทานพระพรในวันนี้ ก่อนจะ
สัญญาณชัดเจน สวัสดีจ้า
แสนดี ก่อนจะนอนเฝ้าทูลอ้อนวอนทุกทุกที
มา วันนี้มาเจอกันกับพรเนาะหน้าเฟซเนาะเป็น day ที่ 8 ที่พรมาส่งต่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้เพื่อนๆอีกแล้วนะจ๊ะ มา เดี๋ยวเราขอหนึ่งเพลงเนาะปรับพลังงานยิ้ม หัวเราะเบิกบาน มีความสุขโดยอัตโนมัติเนาะขึ้นมาก่อนเลยเนาะวันนี้มีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการโปรแกรมตัวเอง train ตัวเอง 21 วันต่อเนื่องเนาะให้ชีวิตเรามั่งคั่งร่ำรวยในทุกๆด้านของชีวิตเนาะเข้าเป็นวันที่ 8 day ที่ 8 แล้วต่อเนื่องมาเลยเนาะอยากให้ทุกคนเนาะได้รับข้อมูลดีๆเนาะเอาไปพัฒนาเนาะเอาไปปรับเปลี่ยนใช้กับชีวิตตัวเองรอบด้านเลยเดี๋ยวพรขออนุญาตแป๊บนึงนะจ๊ะ
ตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้า
มา เลี้ยวมากเลยเนาะมา พอเจอกันแล้วก็ ขออนุญาตลุกนิดนึงเนาะพอดีพรน่ะดูแลลูกชายด้วยเนาะลูกชายพรเป็นเด็กอัจฉริยะเลี้ยงดูกันอยู่ที่บ้านนี่แหละดูกัน แบบอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเนาะตอนนี้น้องกำลังกระโดดแทรมโพลีนรอแม่อยู่เนาะ มาในระหว่างนี้เนาะพรก็ ขอเกริ่นกับเพื่อนๆเนาะ เลยว่า สำหรับการแบ่งปันของพรเนี่ยคือ พรน่ะแบ่งปันในรูปแบบในลักษณะในสไตล์การเรียนรู้แล้วก็พัฒนาในแบบของพรเองแต่ข้อมูลที่ได้มาน่ะ คือพูดง่ายๆว่า ก็จากการเรียนรู้การลงเรียนในคอร์สการแบบว่าในหลายๆทิศทางที่เรา ตั้งใจ ว่าข้อมูลต่างๆที่เราเรียนรู้อะที่เราหมั่นเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีในทิศทางที่ยกระดับขึ้นนั่นเองและก็ไม่ไว้เลยที่ว่าไม่ใช่ว่า ทำไปแต่เรื่องของเราอะเนาะ การที่เราจะประสบความสำเร็จมันเป็นไปไม่ได้ที่เราอะจะแบบว่า อยู่แค่ตัวของเราคนเดียวอะเข้าใจอารมณ์ไหมเราอยู่กันเป็นสังคม เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นสังคมครอบครัวสังคมเพื่อนฝูงที่ทำงานสังคมโลกก็ว่ากันไปแล้วแต่เล็กแต่ใหญ่ ฉะนั้นการแบ่งปันมันจะขาดหายไปจากโลกใบนี้ไม่ได้เลยเนาะไม่ใช่ว่าเอ้ยทำอะไรฉันประสบ ความสำเร็จคนเดียวทำอะไรฉันก็ ต้องมีไว้คนเดียวถึงแม้ว่าหลายๆคนบอกว่าโอ้โหจะไปแบ่งปัน คือเขาเรียกว่าจะไปแบ่งปันสู่ใครเขาได้หรืออะไรเงี้ยเชื่อเถอะว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่เราทำที่เราสื่อสารไปมันคือหนึ่งเดียวของเรา มันคือความเป็นปัจเจกอย่าไปคิดเปรียบเทียบกับใครแล้วก็ไม่มีใครเปรียบเทียบกับเราได้ด้วยขอเพียงความมั่นใจและตั้งใจทำมันอย่างเป็นเนื้อแท้ของเราอ่ะในระหว่างนี้พรขอเช็ค ภาพเช็คเสียงเช็ค ด้วยเนาะว่า เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ใครเข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกับพรได้นะจ๊ะวันนี้อากาศดีฟ้าฝนอำนวยอวยพรตั้งแต่เช้าเลยเนาะ แล้วที่นี่ก็ พอฝนเข้าพักเบรกให้เรานิดนึงพรก็รีบมาไล่แบ่งปันสิ่งดีๆให้เพื่อนๆเลยเนาะจะได้ไม่เสียโอกาสดีๆของเพื่อนๆเนาะในการเอาไปพัฒนา เช็คภาพเช็คเสียงเช็ค ด้วยเนาะว่า ชัดเจนดีเนาะในระหว่างนี้เนาะเราคุยกันไปพรก็ขอแชร์เรื่องราวดีๆออกไปด้วยนะจ๊ะขอให้ทุกคนเลยที่เจอพรไม่ว่าจะช่องทางไหนเนาะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็ได้มีเจอ ช่องทางลู่ทางโอกาสดีๆของตัวเองเนาะในการที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตรอบทิศทางเลยจงมองช้าๆมองชัดๆกับทุกสิ่งที่เข้าและออกไปจากชีวิตเรามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันมีนัยยะสำคัญมีคำตอบอะไรบางอย่างอยู่ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นขอเพียงเราฝึกฝนตัวเองเราเทรนจิตใจสภาวะร่างกายทุกอย่างของ การตอบสนองเข้าและออกเนาะเราจะรู้เลยว่า เฮ้ย ชีวิตเราขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างง่ายๆสบายๆเลยเพราะว่ามันมีพลังสนับสนุนเราทางตามองไม่เห็นและก็มองเห็นนี่แหละเนาะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆจ๋า พรมาพูดถึงเดย์ที่8เกี่ยวกับ การไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของพลังงานเราพูดไปแล้วเนาะว่า พลังงานภายในความรู้สึกภายในขับเคลื่อนกายภาพภายนอกโลกภายในเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกโลกภายนอกเปลี่ยนแปลงโลกภายในนึกภาพออกไหม เรารู้สึกนึกคิดยังไงโลกภายนอกเราจะมีผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์มาตอบสนองเราแบบนั้นเลยและเมื่อเรารับข้อมูลข่าวสารรับการคิดการพูดการลงมือทำอะไรซ้ำๆจากภายนอกมันจะกลายเป็นความรู้สึกเชื่อของเราไปโดยอัตโนมัติเหมือนมันเป็นการคิดซ้ำย้ำบ่อยอ่ะมันเป็นการตอกย้ำข้อมูลน่ะบางทีแรกๆมันก็ไม่เชื่อแรกๆมันไม่ฟินแรกๆมันไม่อินแต่พอทำไปนานไป มันก็คงจะใช่ละมั้งมันถี่มันบ่อยมันย้ำมันขนาดนี้ มันจะเป็นการแบบว่าซึมซับอะเนาะฉะนั้นมันแยกออกจากมันคนละส่วนกันแต่มันแยกออกจากกันไม่ได้เลยและพรอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่า การที่ ทำไมพรถึงมาเน้นเรื่องของ การนำพาชีวิตจิตใจพลังงานหรือว่ากายภาพของเราอะมุ่งเน้นตรงไปในลู่ในร่องของพลังงานเดี่ยวเลย เพราะว่าโลกใบนี้มันมีทั้งดีทั้งร้ายทั้งลบทั้งบวกเราพูดกันไปแล้วแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ชีวิตเราเอาหลักๆเลยความรักความสุขความเบิกบานความร่าเริงความบันเทิงในหัวอกหัวใจการเฉลิมฉลองทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ มันคือ ลู่ล่องช่องพลังงานเดี่ยวคือ ความสุข กุญแจของทุกสิ่งอะคำตอบของทุกอย่างบางคนแบบว่าอยากได้คำตอบอยากแก้ไขสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นไม่เคยได้คำตอบเลยเพราะว่าเรากดดันเราข้นแค้นในใจ เราต้องการคำตอบมาปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตเราแต่เราใส่ไล่ซึ่งกุญแจคีย์สำคัญดอกสำคัญของเราคือความรู้สึกดีความรู้สึกสุขพรถึงมาเน้นในไล่นี้ว่า ความรู้สึกสุข ความรู้สึกดีความรู้สึกบวกความรู้สึกง่ายราบรื่นสบายอกสบายใจ กับ ทุกทุกวินาทีในชีวิตเรา มันจะเป็นจิ๊กซอว์ ที่จะเป็นตัวต่อเต็มภาพเต็มรูปของเรานำพาเราไปสู่เป้าหมายได้ มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะต้องลงมือทำอะไร ด้วยกายภาพของเราอย่างเดียวแต่ข้างในนี่ไร้ซึ่งความสุขไม่มีอะไรเลยในชีวิตนี่จะทำอะไรก็ คือมันทุกข์อยู่ตลอดเวลาเคยเป็นไหมเราจะไม่เจอเลยไม่เจอ คำตอบของชีวิตเลยแต่ถ้าเรานำพาไม่ว่าจะเป็นโลกความรู้สึกภายในของเรามันอาจจะยังไม่อินไม่ฟินไม่สุขได้อย่างที่เราพูดกันมาโดยเนื้อแท้ แต่การฝึกที่จะมี ความสุขยิ้มง่ายๆเริ่มต้นเลย บ่อยๆโดยที่ไม่ต้องหาเหตุผลอะไรมาเยอะแยะ เลือกที่จะหัวเราะเลือกที่จะเบิกบานเลือกที่จะทำอะไรให้มันแบบว่า มันอยู่ในโฟลว์ของความอิ่มเอิบเบิกบานใจเพื่อชักจูงความรู้สึกภายในไปสู่ลู่ล่องพลังงานที่ดีที่เป็นบวกที่เป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่สำคัญหลายๆคนคิดว่าโอ๊ยมันก็แยกมันแยกส่วนจากกันไง กายภาพก็ต้องนั่งๆเหนื่อยๆนี่แหละมันธรรมดาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วก็พอตกทุกข์ได้ยากลำบากใจไม่ได้อะไรดังที่ตัวเองปรารถนา ก็มานั่งโทษสังคมสิ่งแวดล้อมภายนอกมานั่งโทษองค์ประกอบภายนอกแต่ถ้าเรามองมันชัดๆนะ พลังงานภายในมันก็เกิดจากไอ้แรงกระตุ้นต่างๆภายนอกนี่แหละแล้วไอ้แรงกระตุ้นต่างๆภายนอกนี่แหละมันก็เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดพลังความรู้สึกภายในมันแยกจากกันไม่ได้มันต้องอยู่ด้วยกันมันต้องขับเคลื่อนกันและกันและมันจะไม่ดีกว่าแล้วถ้าเราขับเคลื่อนไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์แก่ชีวิตเราและผู้อื่นอย่างสูงสุดการที่เราจะไปปล่อยตัวเองตกเวของพลังงานน่ะ ในโลกใบนี้เนาะมันมีรูมีร่องมีช่องของพลังงานสลับซับว่างไม่ชน แต่มันเต็มไปหมดเลยมันอยู่ในรูปแบบของแสง ของพลังงาน ถ้าเราแค่เริ่มเปลี่ยนอากัปกิริยา จากหน้าบึ้งบึ้งตึงๆเริ่มยิ้ม จากนั่งไหล่ห่อคอตกเริ่มยืดตัวขึ้น แค่นี้เองนะ มันหมายถึงว่าเรากำลังซับ เปลี่ยนตัวเราเองอะ จากล่องพลังงานที่หนึ่งซึ่งมันเป็นพลังงานลบๆเหนื่อยท้อแท้อ่อนไหวสิ้นหวังเนี่ยซับเปลี่ยนตัวเองขยับพลับเลยพอเรายืดตัวขึ้นมันก็ตกล่องพลังงานที่สองพรึบพรอยากยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆเนาะแต่ความจริงมันมีความละเอียดอ่อนกว่านี้ ซับลงมาพรึบแบบพร้อม พร้อม ฉันจะทำอะไรดีฉันจะยังไงดีพร้อมที่จะไปข้างหน้าพร้อมที่จะลุกไม่ใช่นั่งรอหลับอย่างเดียว มันจะเป็นอารมณ์แบบเนี้ยฉะนั้นอย่าคิดว่าอากัปกิริยาเล็กๆน้อยๆความหนาบึ้งหนาตึง ความว่าลายนินทาหรือแวะ ข้างทางว่าคนนั้น เอาก้อนหินปาลูกหมาหรืออะไรเงี้ย มันไม่มีผลกับชีวิตเราไม่เลยในทุกๆวินาทีของชีวิตเราเรากำลังซับล่องพลังงานอยู่ตลอดเวลาและพลังงานต่างๆในร่องในรูต่างๆเนี่ยมันจะขับพาเรามุ่งตรงไปสู่เป้าหมายที่เรากำลังใส่พลังงานในรูในร่องนั้น สมมุติว่า เราอาจจะแบบว่ายิ้มยิ้มอารมณ์ดีอยู่โน่นนี่นั่นพอมีคนมาพูดอะไรผิดหูปุ๊บเริ่มแบบ เข้าใจไหมอากัป body อากัปกิริยา body ร่างกาย body language ภาษาทางกายเริ่มเปลี่ยน เราไม่ได้ยืนอยู่ในร่องพลังงานดีๆบวกๆแล้วนะ เรากำลังซับว่างไปในรูในร่องของพลังงานลบๆแต่มันยังไม่มีพลังทวีที่จะรุนแรงขึ้นเพราะว่า เรายังไม่พูดเรายังไม่คิดซับสวิตย่ำๆอ่ะ ฉะนั้น พรจะบอกอย่างนี้ว่า จะนิดกระช่างจะหน่อยกระช่างจะ 0.001% กระช่าง เราซับล่องพลังงานอยู่ตลอดเวลาและโค้ชครูบาอาจารย์ บทเรียนต่างๆที่เราเรียนมาและเรามาใช้เราพิสูจน์ผลลัพธ์ด้วยตัวของเราเองเนี่ยก็บอกแล้วว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต ให้มองว่ามันเป็นบททดสอบบทผลักดันให้เราไปอยู่ในร่องในรูในช่องของพลังงานที่ดีกว่ายกระดับชีวิตทางกายภาพดีกว่าเสมอมันอาจจะมองดูเหมือนเป็นปัญหาในความเป็นมนุษย์อย่างเราแต่ถ้าเรามองช้าๆชัดๆเมื่อเรามองจาก เราถอยหลังออกมาหน่อยอ่ะงั้นก็กลุ่มก้อนปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยพอมันอยู่ไกลตาเรามันใหญ่เหลือเกิน มันทุกข์เหลือเกินมันจัดการไม่ได้มันจะไปทางไหนดีมันตันไม่หมดมองไปทางไหนก็แบบกั้นเราไว้หมดแต่ถ้าเรายอมที่จะ ไม่สู้หนาไป ถอยหลังมาก่อน1 9 2 9 3 9 4 9อย่าเพิ่งอีโก้ขึ้นอย่าตัดสินด้วยความคิดคำพูดแรกหรืออะไรมองดูก่อนว่า มองดูภาพรวมของกลุ่มก้อนสิ่งที่มาทดสอบเราอะ ว่า มันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไง และสิ่งเนี่ย เราจะแก้ไขได้ยังไง และจุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทอะ เราจะไปในทิศทางไหนดี เพื่อนๆเคยทำพรอะเคยทำพรนึกขึ้นมาได้เมื่อกี้นี่เองนี่แหละว่า เพื่อนๆเคยตอนเป็นเด็กๆเนาะ พรเป็นเด็กน้อยต่างอำเภอเนาะพอจะทำเบาให้วิ่ง พอจะทำเบาให้วิ่ง เราเป็นเด็กผู้หญิงเราไม่ถามว่าชอบเล่นแล้วไม่ได้ชอบเล่นแต่ว่าทำให้พี่ทำให้เราด้วยแล้วก็บางทีทำให้ไปส่งครูที่โรงเรียนครูสั่งให้ทำว่าว แล้วเราก็ต้องมีคนละตัวกับพี่ชายพรอายุติดกันเนาะห่างกันปีนึงอ่ะพอพี่ชายเกิดพรก็เกิดต่อมาปีนึงเป็นพี่น้องติดกันบางคนคิดว่าเป็นแฝดแต่ไม่ใช่หรอก ทีเนี้ยแบบว่าอารมณ์ว่า ในความรู้สึกว่าคือ เราจะเอาเชือกว่าวอ่ะพันแบบเราไปซื้อมาเป็นม้วนเนาะเขา เคยเห็นไหมใครอยู่ต่างอำเภอเขาที่เขาจะพันเชือกแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะผูกให้ติดกันแต่พอเราไปซื้อมาม้วนละ 30-40 บาทเนี่ย เราต้องมาตัดผมออกเพื่อนๆนึกภาพออกแต่ก่อนเนาะเราจะใช้กระป๋องแป้งอะไรนะ อะไรนะ ที่เป็นลายๆดอกไม้อ่ะ หรือไม่ก็ไม้เอามาตีกากบาทอย่างเงี้ยเป็นบวกอ่ะแล้วก็เอาพัน แต่มันจะมีช่วง ระยะหนึ่งที่เราอาจจะเผลอเราอาจจะเล่นเราเชือกมันพันกันมันเป็นปมมันคลี่ออกแล้วมันก็มาแบบคลี่ออกจากตัวเส้นที่เขาพันกันไว้แล้วมันเราก็ดึงไปเรื่อยเนาะมันก็มาแบบว่า มาลัดมาลึงมาดึงมาตึงกันเป็นกระจุกอ่ะ แต่เราไม่อยากตัดทิ้งนึกภาพออกไหมเราเสียดาย เราอยากให้มันอยู่เป็นเส้นสวยๆตึงๆนี่แหละ ก็เลยกลายเป็นว่าหยุดม้วนก่อนวางไว้ดึงเชือกออกไปไกลๆสองทางต้นทางกับปลายทางเรา หันมาจัดการไอ้ตรงนี้ก่อนพอไปดูใกล้ๆแบบว่าอะไรจะออกดึงดึงสุดชีวิตเลยยิ่งดึงยิ่งแน่น นึกออกไหมเหมือนกระตาเรามันกำลังจ้องอยู่กับปัญหาอยู่ใกล้ๆเนี่ย แต่พอ เราแบบโอเคโอเคใจเย็นๆวางไว้แล้วก็ค่อยๆดูซิว่าเส้นไหนมันจะดึงออกได้ก่อนมันจะถอยมันจะห่างมันจะคลี่ออกได้ก่อนเพื่อให้เส้นต่อไปมันคลี่คลายและมันหลวมขึ้น แล้วเราก็ค่อยๆดึงออกได้อ้าวดึงตรงนี้ออกได้เอาไอ้ตรงกระป๋องที่เราพันน่ะเอามาม้วนออกแล้วก็ดึงซ้ายดึงขวา เหมือนกับเรามองปัญหาที่เราเจออะว่า ดูใกล้มากเลยเจ็บปวดมากเลยมันใกล้ตามันตันมันทึบอะไรก็บังตาเราไปหมด ให้เราถอยออกมาและมองดูว่าภาพรวมของปัญหานั่น ต้นเหตุมาจากอะไร ปลายเหตุมันน่าจะเป็นไปในทิศทางไหนและเราจะเอาพลังงานดีๆบวกๆไปใส่หรือว่าไปแก้ไขได้ในรูปแบบไหน เราจะจัดการในเวไหนให้เรามองภาพรวมก่อนก็คือการถอยออกมาไม่ใช่เป็นผู้ แก้ไขและคุกคีตีโมงในปัญหาแต่เราไม่ได้เอาปัญหาไปซุกไว้เราถอยออกมามองภาพรวมเหมือนกับ คนมองคนกำลัง คุยกันเคลียร์อะไรกันในเหตุการณ์สถานการณ์อะไรบางอย่าง3คนแต่เราเป็นคนที่4ซึ่งถอยออกมาไกลดูว่า3คนเนี่ยจะคุยอะไรกัน และเราจะมองว่าจะแยกใครออกก่อนจะได้ไม่เกิดปัญหาเราจะมองภาพแบบนี้ฉะนั้นพอเราเข้าใจแบบนี้แล้วปุ๊บ เราจะรู้เลยว่าต่อให้มันมีวิกฤต มีบททดสอบอะไรที่จักรวาลส่งมาให้เราเรื่องต่อเรื่องเรื่องต่อเรื่องไม่มีทางจบสิ้น ไปจากโลกใบนี้ ซึ่งทุกคนแบบว่าพอเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด อยากให้มันง่ายให้มันสบายไปหมด ไหนว่าสายเสกไงแต่ว่าคือทำเหมือนเสกเอามันในหนังในละครมันก็ไม่ได้ มันต้องเสกด้วยการเปลี่ยนลู่เปลี่ยนร่องพลังงานความรู้สึกความเชื่อมัน พอมันเป็นแบบนี้แล้วปุ๊บ เราจะไม่คุกคีตีมงกับปัญหานานเราจะรู้ว่าทุกอย่างมันมีทางออกเสมอถ้ามันแก้ไขยังไม่ได้ ให้เราถอยมาห่างๆมองภาพรวมก่อนว่าเราจะจัดการจุดตรงไหนก่อนที่มันคลี่คลายง่ายที่สุดแล้วเราก็ไปต่อในจุด แต่ละจุดเข้าใจอารมณ์ไหมไม่ใช่ว่าอะไรก็โมโหอะไรก็บ่นว่ากล่นไปหมดไม่ได้มันก็จะกลายเป็นว่าเราพอเราจะอัพตัวเองขึ้นมาหน่อย อยู่ในลู่ในร่องของพลังงานดีๆบวกๆคิดดีคิดบวกกำลังสร้างสรรค์ชีวิตใหม่พลังงานขับเคลื่อนกายภาพแต่พอเจอบททดสอบอะไรต่างๆนานาตกไปอยู่ร่องพลังงานลบอีกแหละขึ้นตกสูงตกต่ำเดี๋ยววิ่งไปจูดร่องพลังงานลบปล่อย ปล่อยสิ่งดีๆสิ่งบวกๆทิ้งไปหมดเลยพอรู้สึกตัวว่าโอ้ยฉันมาถึงครึ่งทางแล้ว ฉันไม่เห็นมีผลลัพธ์ดีๆอะไร ในชีวิตฉันเลยอ่ะฉันไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะ เอาหันมาว่าฉันจะแก้ไขฉันจะปรับเปลี่ยนยังไง ต้องแบบว่าเจอนักๆอ่ะถึงจะดึงตัวเองกลับมาได้ มันก็ไม่แปลกแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเราฝึกตัวเองเทรนตัวเองว่าจับอาการจับอารมณ์จับสติให้ทันอย่าปล่อยตัวเองไหลไปในลู่ในร่องของพลังงานต่ำๆพลังงานลบๆเกิน17วินาทียิ่งฝึกยิ่งตกไปน้อยยิ่งห่างหายจากการตกไปในลู่ในร่องของพลังงานนั่น และการที่หลายๆคนบอกว่าโอ้ยก็เป็นมนุษย์เนาะพอเนาะจะไม่ให้แบบว่ามีพลังงานลบเลยเป็นไปไม่ได้ ความเป็นจริงโค้ชครูบาอาจารย์ที่เขาประสบความสำเร็จเขาทำได้ไง คือเขายืนหนึ่งคือหนึ่งเวเดียวเวบวกเขาถึงได้ผลลัพธ์แล้วได้ผลลัพธ์อีกได้ผลลัพธ์แล้วได้ผลลัพธ์อีกแต่อย่างเรา ยังแบบไม่เต็มที่กับมันเอาจริงๆนะในวิถีความคิดของพร นะว่า เรายังไม่เอาจริงอะ เรายังแบบไม่ม่วนเดี๋ยวจบอะเดี๋ยวก็อันนี้กูยอมได้เดี๋ยวกูเถียงกับมันก่อนอันนี้กูยอมได้กูต้องชนะมันก่อนมันจะอารมณ์เนี่ยเท่ากับทุกวินาทีของเราถ้าเราปล่อยจิตไหลเราดึงตัวเองไม่ทัน17วินาทีเรากำลังปล่อยแบบวิ่งไปในเวบวกอย่างดีเลยพอมีใครมาสะกิดหน่อยตบเข่าข้างทางเอาสักตั้งตบลงลู่พลังงานลบๆเลยชีวิตจึงได้ผลลัพธ์บ้างไม่ได้ผลลัพธ์บ้าง ฉะนั้นวันเนี้ยพรอยากบอกทุกคนว่ามันก็เป็นเทคนิควิธีการที่มันไม่ต้องรอผลลัพธ์ อีก3ปี5ปี10ปีเนาะมันจะเป็นอารมณ์ที่ว่า เฮ้ยถ้าเราเริ่มเทรนตัวเองเชื่อไหมมันจะได้ผลลัพธ์ชั่วโมงต่อชั่วโมงวันต่อวันเลย ในความรู้สึกอะ แต่เราอะจะต้องรู้ตัวว่าเราจะเทรนตัวเองให้อยู่ในลู่ในร่องของพลังงานบวกๆอะ เวเดียววิธีเดียวเลยตลอดไปและกลายเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันของเราไม่ใช่เพ้อไหลอีกแหละเพ้อไหลอีกแหละเลยกลายเป็นว่า แถวบ้านพ่อเรียกทำเลนทำหัวน่ะทำเลนทำหัว รู้ว่ามันดึงได้ก็ปล่อยไหลเรื่อยอะไรอารมณ์เนี่ยมันก็เลยไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีสักทีฉะนั้นวันเนี้ยใครที่อยากประสบความสำเร็จใครที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ยกระดับชีวิตขึ้นในทุกด้านเนาะหน้าที่การงานการเงินสุขภาพความรักครอบครัวการแบ่งปันสิ่งดีๆกลับคืนสู่สังคมอย่าปล่อยตัวเองตกลู่ตกล่องพลังงานลบๆบ่อยดึงตัวเองวันนี้ฉันตกไป10ครั้งพรุ่งนี้ฉันจะดีขึ้นพอพรุ่งนี้อาจจะตก9ครั้งวันต่อไปฉันจะดีขึ้นตก5ครั้ง คือนับจดกันละเอียดยิบอย่างนี้เลยคนที่เขาฝึกแรกๆเหมือนคนที่พกหนังยางไว้ดีตัวเองนะอย่าคิดลบอย่าว่าลายอย่าหมั่นไส้ อย่าหึงหวงอย่าอะไรอย่างเงี้ยถามว่าสิ่งต่างๆเราเนี่ยเอาก็มันเห็นค่าหน้าค่าตาใช่มันเป็นตะกอนความคิดการพูดการลงมือทำเดิมของเราจากที่รู้และไม่รู้เข้าใจและไม่เข้าใจแต่ถ้าเราไม่อยากให้มันไหลเข้ามาสู่ชีวิตเราอีกเวเดิมๆอีก เราก็แค่จับสติใจแข็งเทรนตัวเองให้ได้ว่าฉันต้องอยู่ในลู่ในร่องของพลังงานดีๆบวกๆเป็นพลังงานที่เป็นประโยชน์แก่ชีวิตฉันและก็คนอื่นเท่านั้น เพื่อนๆเข้าใจอารมณ์ไหมไม่ใช่แบบดีบางหลายบางลบบางบวกบางถามว่ามันทำได้มันทำให้เราขาดใจได้ดิ้นตายเลยไม่แต่มันไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีมันไม่เป็นประโยชน์สักเท่าไหร่ นึกภาพออกไหมฉะนั้นเนาะพรก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วย เอาม่วนเดี๋ยวจบเนาะเอาแบบจริงจังจริงใจอะเราชีวิตเราก็จะเปลี่ยนอย่างแน่นอนยืนหนึ่งคลื่นหนึ่งเวเดี่ยวเวบวกใครอะไรเข้ามายังไงก็แล้วแต่ฉันปรับมันได้ฉันเปลี่ยนมันได้ง่ายๆสบายๆฉันยืนหนึ่งคืนหนึ่งอารมณ์เทพเนาะ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยว่าอย่ามัวเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครอย่าไปคิดว่าคนนั้นก็ยังทำเลยคนนี้ก็ยังพูดเลย เราอะ อาจจะเห็นชีวิตเขาไม่ครบทุกด้านก็ได้ เขาอาจจะตกไปในรูในร่องพลังงานลบๆจนเขาขึ้นมาไม่ได้แล้วก็ได้แต่เขาก็อาจจะมีอีกร่องนึงรูนึงพลังงานนึงที่เกี่ยวกับชีวิตบางด้านของเขาที่เขาไม่เคยตกเลยก็ได้ มันมีความละเอียดมันมีความซับซ้อนการที่จะเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่ควรที่จะทำเนาะฉะนั้นวันนี้พรฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะจ๊ะใครที่รักการพัฒนาตัวเองเนาะพรก็จะเอาวิดีโอดีๆเนี่ย ไปลงในช่องทาง YouTube ให้เพื่อนๆด้วยสามารถเข้าไปกดติดตามกด Subscribe พรได้เนาะแล้วพรก็จะแชร์ไปในช่องทาง เพจต่างๆด้วยก็กดติดตามกดติดตามกันได้เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ Day ที่ 9 ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีที่เข้ามาฟังทางไลฟ์สดแล้วก็ย้อนหลังแล้วก็ช่วยกัน ทำบุญร่วมกันกดแชร์ออกไปสั่งบุญสั่งอานิสงส์ให้ทุกคนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไปพร้อมกัน กับไลฟ์นี้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าจ้า